สวัสดีครับวันนี้บรรยากาศยามเย็นๆน้าเล็กเดินออกกำลังกาย แล้วมาเจออะไร <laughs> นอนสบายอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่า บรรยากาศดีอ่ะทำไม <laughs> มันนอนสบายจริงๆฮะ ไปดู ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น ที่ว่าบ่อน้ำบ่อสวาทหาดสวรรค์ของเจ้าตัวเงินตัวทองฮะเนี่ย นี่ฮะโน่นโน่นโน่น ว่ายออกไปแล้ว ตรงนี้ก็จะ ชอบมา พบปะกันนะ หรือว่ามาพักผ่อนมันวิวมันดีอะนะเห็นไหม บรรยากาศใต้ร่มไม้เนี่ย เนี่ย วิวสวยงามบรรยากาศลมพัดสบายเย็นฉ่ำเลย นะเหมือนติดแอร์เลย โน่นนะ มันมีเหมือนเป็นแบบชายหาดของเขาเลย เขามานอนพักผ่อน โน่นนะ สบายสบายใช่ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนี่ฮะ นอนสบายแบบนี้เลย อืม ตัวใหญ่มาก มีชายหาดของเขาชายหาดส่วนตัวของเขา ใครอย่าไปยุ่งใช่นะ อันนี้เป็นชายหาดของตัวเฮ่ บรรยากาศดีๆแบบนี้ นอนเพลินๆเลยฮะนะ ไม่มีใครรบกวนแน่ ลมเย็นสบายจริงๆฮะ เนี่ยอย่าว่าแต่คนเลยสัตว์มันก็ต้องการบรรยากาศเหมือนกันนะเนี่ยนะ ดูฮะ ดูคลื่นน้ำสวยงามเลย พี่เฮเราก็นอนอย่างฉ่ำปอดฮะ สูดโอโซนกันเต็มที่เลย ความสุขของเขา ยิ่งเดี๋ยวนี้ เป็นสัตว์ที่เรียกว่าสัตว์คุ้มครองด้วยนะ ห้ามทำร้ายนะ ห้าม ทุกอย่างเลย ห้ามค้าห้ามขายห้ามเลี้ยงนะ เนี่ย มีกฎหมายคุ้มครองไปเนี่ย ใคร ไปทำร้ายไปจับไปเอามาทำอาหารหรือเลี้ยงเนี่ย ต้อง โดนโทษนะถ้าไม่ขออนุญาตนะโดนโทษนะถ้าจะเลี้ยง โทษปรับ สี่หมื่น บาทจำคุกสี่ปีโอ้โหไม่ธรรมดาเลยฮะ นะก็เป็น กฎหมาย คุ้มครองที่ออกเมื่อปีสองห้าสามห้านะก็ลองไปศึกษาดูนะว่ามีอะไรบ้างที่เป็นสัตว์คุ้มครองเพราะฉะนั้น ยุคนี้โซเชียลจะทำอะไรก็ต้องระวังตัวกันด้วยนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ